ไปค่ะ เข้าตลาดกันเลยนะคะเพื่อนๆ เข้าตลาดสดเทศบาล เมื่อนี้มาเร็วนะคะเพื่อนๆมาเร็วก็จะเห็นบรรยากาศ เงียบๆแต่กับบรรยากาศดีๆนะคะเพื่อนๆเริ่มทยอยกันมาแล้วก็ รถพุ่มพวง ก็จะเริ่มมานะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ก็ยังบ่ค่อยมีนะคะ ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเริ่มทยอยกันมานะคะ เราก็เข้าตลาดกันเลยนะคะเพื่อนๆเข้าตลาดสดเทศบาลหนึ่ง เริ่มมากันแล้วนะคะเพื่อนๆแสงไฟก็จะเริ่ม สว่างไสวเลยละจ้า
ตลาดผักระยะนี้ก็ถือว่าปังนะคะเพื่อนๆเพราะราคาผักค่อนข้างจะสูง นี่ ส่วนฝั่งนี้เขียงเนื้อเขียงหมูเริ่มมาแล้วนะคะเพื่อนๆเริ่มมากันแล้วนะคะนี่นี่มากันแล้วนะคะนี่มาแล้วมาแล้วส่วนฝั่งนี้เป็นผักนะคะเพื่อนๆ นี่ นี่ผักเจ้านี้นะคะยังบ่แล้วเลยไปเลย เขายัง แม่ค้าเขายังบ่มามีแต่คนส่งนี่นะคะเพื่อนๆนี่นี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะร้านนี้ก็ขายถูกค่ะเพื่อนๆร้านนี้ก็ขายถูกร้านนี้ยังไม่มา
ยายจ๋าพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมบรรยากาศ ของตลาดสดเทศบาลหนึ่งที่เงียบเป็นยังจะเงียบแม่ค้ายังบ่ได้มาเพื่อนๆก็เลยถือโอกาสมารีวิวให้เพื่อนๆได้เบิ่งอีกรอบนึงฝั่งนี้จะเป็นเขียง เนื้อเขียงหมูนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศที่ค่อนข้างจะคึกคักนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยเนาะค่ะเพื่อนๆรถพุ่มพวงหรือว่าแม่ค้าหลากหลายแม้กระทั่งตัวยายจ๋าเองนะคะเพื่อนๆ ก็ใช้บริการอยู่ที่นี่ซื้อผักซื้อหญ้าเมื่ออัน อ่าเมื่อขายต่อนะคะเพื่อนๆเป็นตลาดส่งนะคะเพื่อนๆหลายๆอย่างค่อนข้างสิราคาดีราคาถูกนะคะเพื่อนๆ ถูกใจคนซื้อถูกใจคนขายเนาะค่ะเพื่อนๆบรรยากาศดีมากๆ อันนี้ อันนี้ยายจ๋ามาเร็วนี่ขนมเจ้านี้นะคะ ที่ยายจ๋ารีวิวโอ้ยเพิ่นเห็ดแบบว่าบหวาดบไหวเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าออเดอร์เยอะเพราะรถพุ่มพวงหลายนะคะเพื่อนๆนี่ยายจ๋าถือโอกาสถือโอกาสมา